เห็นไหม
นี่นี่นี่ว้าวได้แล้วเนี่ย
นั่นนั่นนั่น นั่น
ปูอีปู
เห็นไหม
กำไงเลย
กำหมกเงี้ยเลย เจ้าโชค
จับไหมลูก
ตัวผู้หรือตัวเมียไหนครับ ว้าวตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับน้องโชค
พระผู้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปูอร่อยที่สุดนะครับขุดแล้วเราต้องหาไม้แย่รูดูก่อนนะครับเผื่อมีงูมีสัตว์ร้ายอยู่ข้างในนะครับ
เจอแล้ว แค่เมื่อกี้โชคเห็นแล้ว ไม่
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาดูเทคนิคการหาปูนาแบบบ้านๆกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ก็จะพาไป ขุดปูนะครับ เราก็จะค่อยๆขุดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
โอ้กว่าจะได้ทีละตัว อาหารเย็นวันนี้ ของเด็กบ้านๆนะครับ โอ้หากินวิถีอีสานนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องนำโชค ไหนครับ ว้าวตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับน้องโชค
พระผู้
ดูยังไงครับตัวผู้ตัวเมีย
เออดักทั้งวัน
รู้จักท้องตรงไหนครับ ชี้ให้ดูหน่อยครับ
นี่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 
เหรอ
นี่
เราก็จะหาอาหารเย็นนะครับ ภัตตาคารบ้านทุ่ง เราอยู่แบบวิถีอีสานได้หรือยังครับ
ได้ปูแล้วครับ ได้
โอ้ อันนี้ปู ใครขุดให้ครับตัวนี้
ได้เช้า
อ่าอ่าไป เดี๋ยวได้หาหา ได้ละ เดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคการหาปูนาของยายเสานะครับยายเสาก็คือแม่ยายของเกษตรวันหยุดภานุนะครับวันนี้เราพาเด็กๆมาหาปูนากันกิจกรรมของครอบครัวเกษตรนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะขุดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าดินแข็งนะครับรอฝนตกเราค่อยจะมาขุดง่ายๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ปูอร่อยที่สุดนะครับขุดแล้วเราต้องหาไม้แย่รูดูก่อนนะครับเผื่อมีงูมีสัตว์ร้ายอยู่ข้างในนะครับ
เจอแล้ว แค่เมื่อกี้โชคเห็นแล้ว ไม่ใหญ่แล้วมันก็ไปแล้ว
เราก็แทงแทงดูก็จะรู้สึกว่าปูอยู่ข้างในค่อยจะ
ตอนนั้นน้องโชคเจอมันแล้วอ่ะ
เจอปูแล้วเราค่อยจะเอามือล้วงเข้าไปจับเอานะครับนี่น้องนำโชค สุดแขนนะครับแสดงว่ารูลึกมากนะครับในการหาปูนาบางทีบางรูก็ไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับแต่ต้องอาศัยความพยายามนะครับเป็นการฝึกเด็กหาอยู่หากินแบบวิถีบ้านๆฝึกความอดทนนะครับ
บุได้ ว้าว
เห็นไหม
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่น
ว้าวได้แล้วเนี่ย
นั่น
ปูอีปู
เห็นไหม
กำไงเลย
กำหมกเงี้ยเลย เจ้าโชค
จับไหมลูก
ตัวผู้หรือตัวเมีย เฮ้ยตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้
ได้ไหม
ปูนาพอได้ปนแรงครับพี่น้อง หากินวิถีอีสาน ปูนาอ้วนๆ มันๆ ฤดูกาล อาหารเย็นวันนี้ ปนปูพี่น้อง ทีมงานหาปู
ออมปูค่ะ ตัวออมปู
หาปู โอ
อำปูค่ะ
้กินแรง แรงย่ายที่ปนปูกินแรง
โย
หาแนวกินให้หลาน เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย หาอยู่หากินวิถีอีสานครับ
โยโยโย
ยาว โอ้โห